ມີວຽກຫາເລາະຖ່າຍຄລິບແຫຼະ. ບໍ່ໄດ້ພໍ້ດົນແລ້ວເນາະ. ມາຫາເລາະນາມື້ນີ້ ຫາກິນໝາກຂາມນຳເພິ່ນນີ້. <laughs> ບໍ່ໄດ້ພໍ້ກັນ ໂອ້ຍ ປີປາຍໄດ໋ນີ້. ແຈ້ງຕົວນະ.
ແຈ້ງ. ໂອ້ຍ ກູທີ່ຜົມບັກຍາວ.
ຄົນຫຍັງ? ຄົນດັງ.
ດຽວຂີ້ເຫຍື່ອເລີຍ.
ໄມ່ໃຊ່ວ່າກົກບັກຂາມຕົ້ນນີ້ ໝາກມັນໃຫຍ່ເດ.
ນີ້ໝາກເນາະ.
ມີແຕ່ລຳບໍ່?
ຮະ?
ກົກນະ.
ໄປວ່າ
ຂຶ້ນມາກ່ອນນີ້ມັນມີແຕ່ນະ.
ມຶງມາຫາປານໃດ?
ມາແຕ່ຫວ່າງຊ່ວງເຫັດເຜາະຫະ.
ຂຶ້ນເບິ່ງຢູ່ນີ້.
ຂຶ້ນເອົາ ຈອງເອົານີ້.
ຈອງເອົາເວີຍ. ບັກແຈ່ວປາແດກ.
ດຽວຈອງຫາມາກິນກ່ອນ. ໂອ້ຍ ກົບນີ້ໃສ່ຫົວຖຽງບໍ່ດຽວນີ້.
ໂອ້ຍ ໃສ່ເບິດແລ້ວແຕ່ມີ.
ວ່າມັນຊິເອົາໄດ້ບໍ່ຂາມນີ້? ໂອ້ ມະຂາມ. ໝາກເປັນມີໃນນະ. ຫາຂາມກິນສົມ. ໂອ້ຍ ມັນສູງຫຼາຍເວີຍ. ເອົາແຖວຕ່ຳນີ້ ນີ້ແຖວຕ່ຳ. ແຖວຕ່ຳກໍຫຼາຍຄືກັນ. ຫາເລາະຫຼິ້ນນາມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຫາກິນໝາກຂາມ. ນີ້ ຂາມເຮົາ.
บรรยากาศอยู่เถียง มาเล่นนำอ้ายแอมมื้อนี้ บ่ได้พ้อกันเป็นปีกว่า สิได้กลางคืนนั่นเย็นดีอยู่บ่
เย็นดีคักอยู่ดอก
ปกตินอนบ่กางมุ้งเลย นอนบ่กางมุ้งเลยบ่
โอ้ย กางแล้ว กูนอนอยู่เถียงอยู่เนาะ
โอ้ จะไปนอนพุ้น บรรยากาศ มีกะปูอยู่บ่แอม กะปู
บ่ ปีนี้บ่มี
โอ้ ปีนี้บ่มีเนาะ
บ่หลายนะ มีก็บ่หลาย
โอ้ ว่าสิมาหางมกะปูไปกินกับตำบักหุ่ง
เบิ่ง เบิ่งบาด
<laughs> เป็นงูเห่าเลยฮะ
แล้วแต่ว่ากูตัดมา ใช่ปะ นี่
กินส้มเด้อพี่น้องเด้อ
บักขามหมากเดียวนี่
บ่แล้ว
โอ้
ได้หลายอยู่
โอ้ย จะขาตากล้องได้เนี่ย
นี่ มาอยู่พี่น้อง เอามาแซ่บๆ นำกัน เอา กินเบิดจั่งไปเอาใหม่ เอามากินพี่น้อง ขามกันนี่ มาเล่นนาอ้ายแอมมื้อนี้ ตัดมาเลยนี่ ตัดมา
ยังเคยโต
มาขดคือหัวงูแท้
ยังเคยโต นั่นมา ตัวนึงมันยกเอง ยกมาแฮะ
ไปเดาออกดีๆ ครับ ไปเดาดีๆ เป็นแม่กันเฒ่าผู้เฒ่าอะไรนะ จับ
เป็นแม่ผู้เฒ่าเนี่ย จับนี่เลยเว้ย นี่จับ ว่าแต่ต่อคำ
หน่อยเพิ่นนี่ว่าอักอยู่หน้าบ่วะ เบื้องนี้ได้แจ้งกว่านี่ เพราะว่ามันคางสีเลย
ฮะ มันบ่ดี
เมื่อวานไปฉีดปลาโลด 20 ปลายโต กูสู้
ฉีดปลาโลด
ฉีดเอา
โอ้
มันปลาโลดมันขึ้นใกล้ห้วยเบิดนะ เขาหั่นว่าได้ เว้าช่วง 2-3 วันว่าได้คนละ 200-300 ปลาโลดมันมา ไปบ่ทัน น้ำมันบก น้ำมันบก ปลาโลดมันก็อยาก
เราเมือแล้ว ข้อยบอกแล้วแล้ว ข้อยว่าตอนเพล
บอกแล้วเหรอ เออ ไปตอนนี้เด้
เออ ข้อยไปใส่ทางหน้าบักอันนั้นพุ้น